เอาใหม่ไม่ไ <dated> ด <teenage time online> <c oughs> ้พี่เอบเดียวจอดดีนะมีต้นแบบแล้วออนยไหวนะต้องยังวิ่ไปง้ป้ามา เขาไม่ได้สลายใ่หรับไม่รเลยสองคนพูดเรื่องซึ้งขอบเฮ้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 เ บอกว่าอะไรเอาใหม่บอกว่าเอาใหม่ไม่ได้พี่รรบเดี๋ยวอันนี้คือรังร้อยไม่ได้นะ